วิธีการแก้เนาะ ถ้าเลิกกันไปและ จากการที่ไม่เข้าใจกันนะคะไม่เข้าใจกันยัง รักเขาอยู่อะแต่ไม่เข้าใจกันไปกันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ก็แบบแยกทางกันดีกว่าแต่ยังรักกันอยู่แต่ว่าก็ยังตามส่องเขาอยู่นะคะตามส่องเขาอยู่ตรงนี้นะคะต้องถามตัวคุณเองว่าคุณอยากเลิกส่องเขาไหมคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนอื่นไหมหรือว่าคุณจะ return กลับไปแต่ถ้าคุณอยากจะ return กลับไปคุณกลับไปส่องเขาเลยนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นออกมาจากเขานะคุณบอกตัวเองว่าวันนี้ส่อง3 ครั้งละวันพรุ่งนี้ให้เหลือ2วันต่อไปเหลือ1นะวันต่อไปเหลือ1ลดน้อยลงไปนะคะวันต่อไปคือ2วันเว้นวันต่อไปคือ3วัน2ทีนะคะต่อไปคืออาทิตย์หนึ่ง2ทีต่อไปคือเดือนละครั้งต่อไปปีละครั้ง หรือถ้าเป็นไปได้คุณบล็อกทิ้งไปเลยบล็อกแล้วก็ลบไปเลยนะคะคือหักดิบไปเลยนะคะตรงนี้แหละมันจะทำให้คุณเลิกพฤติกรรมทำร้ายตัวเองนะคะเลิกพฤติกรรมที่จะทำร้ายตัวเองได้